ความในใจเก็บไว้มานานไม่เคยที่จะพูดไป มองตาเธอก็ดูเหมือนรู้ใจถึงฉันไม่บอกสักคำ เธอรู้ว่าฉันมีใจใช่หรือเปล่า ไม่ต้องเดาให้ลำบากว่าฉันชัดเจนก็เห็นกันอยู่ รู้ใช่ไหมว่ารักฉันรู้ว่าเธอรู้ว่าฉันคิดอะไรสิ่งที่ฉันไม่รู้คือใจเธอคิดยังไง เธอรู้แล้วแต่ไม่รักก็ไม่เป็นไรเรื่องนั้นไม่สำคัญต่อให้ไม่รักกันฉันก็รักเธอ Oh, oh ในใจเธอจะคิดอะไรปล่อยให้เป็นเรื่องของเธอ เรื่องของฉันก็คือฉันรักเธอเรื่องใครฉันไม่สนใจ เธอรู้ ว่าฉันมีใจใช่หรือเปล่า ไม่ต้องเดาให้ลำบากว่าฉันชัดเจนก็เห็นกันอยู่ รู้ใช่ไหมว่ารักฉันรู้ว่าเธอรู้ว่าฉันคิดอะไรสิ่งที่ฉันไม่รู้คือใจเธอคิดยังไง เธอรู้แล้วแต่ไม่รักก็ไม่เป็นไรเรื่องนั้นไม่สำคัญต่อให้ไม่รักกันฉันก็รักเธอ ไม่ว่าเธอเก็บความรักไว้ข้างในหรือว่าจิตใจเราอาจไม่ตรงก็ไม่สำคัญ ไม่จำเป็นทั้งนั้นฉันไม่จำเป็นจะต้องรู้ เมื่อฉันรู้ว่าเธอรู้ว่าฉันคิดอะไรสิ่งที่ฉันไม่รู้คือใจเธอคิดยังไง เธอรู้แล้วแต่ไม่รักก็ไม่เป็นไรเรื่องนั้นไม่สำคัญ ต่อให้ไม่รักกันฉันก็รักเธ
พี่เวียเป็นยังไงบ้างในกองถ่ายเป็นพี่เลี้ยงที่ดีไหมหรือว่ากลั่นแกล้งเราสารพัด
<laughs> พี่เวียเหรอพี่เวียก็จะชอบว่ามินโซนพี่เวียก็จะมินน่ะโซนเพราะว่า
อืม character มินหนูไม่น่าซนเลย
มีบ้างค่ะมีบ้างมีบ้างบางอารมณ์เพราะว่าจริงๆแล้วมินก็เป็นน้องสาวคนเล็กอะไรอย่างเงี้ยมีพี่ชายคนหนึ่งซึ่งพี่ชายมินก็เป็นเพื่อนกับพี่เวียสมัยที่อยู่มัธยม
มีบ้าง ค่ะ อืม อืม ต้องบอกนะท่านผู้ชมพี่ชายของน้องมินหน้าตาดีทีเดียวหล่อมาก
<laughs> อุ้ยถ้าพี่ชายฟังอยู่บ้านป่านนี้ลอยแล้วลอยแล้ว
ค่ะ ลอยแล้วเลยค่ะยังไงต่อแล้วคะ
ใช่ ก็ก็สนิทกับพี่เวียอยู่แล้วไงคะแล้วก็พี่ชายมินก็เลยเหมือนกับว่าเออก็รู้จักพี่เวียแล้วพี่เวียก็เวลาเจอกันแรกๆเงี้ยร่วมงานกันแรกๆมินก็จะเกรงๆนิดนึงเพราะว่า
อืม
พี่เวียเขาซุปตามาก
อืมเป็นพระเอกนะอันดับหนึ่งของช่องเจ็ดเลยนะ
<laughs> เป็นพระเอกอันดับ ใช่อันดับต้นๆแล้วเราก็จะรู้สึกเกรงเราก็จะแต่ด้วยความที่เรารู้ว่าเขาเป็นคนขี้เล่นอยู่แล้วเราก็เลยเราก็ขี้เล่นด้วยเราก็เลยแบบพยายามช่วยพี่เวียก็ขี้อำขี้อำขี้แกล้ง
ค่ะ เขาจะอำหนูเรื่องอะไรบ้างคะมิน
ชอบ เขาจะชอบแกล้งโวยวายแบบว่าหลายเรื่องแล้วนะเล่นมาหลายเรื่องแล้วนะไม่รู้มุมกล้องเหรออะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืมค่ะ
นี่แหละจะจะได้อยู่หรือจะได้ไปก็เดี๋ยวปวดออกตามอะไรการแสดงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบแกล้งแต่
เออ เขาแกล้งจริงจังหรือว่าลักษณะแบบว่าที่เล่นทีจริงโดยที่แบบเราก็รู้ว่าเขาแกล้งแกล้งจริง
แกล้งจริงแกล้งบางทีเราก็แอบแบบพูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย
พูดเล่นอืมแอบนอยเหมือนกันนะแอบ
<laughs> แล้วก็แบบ แอบน้อยบางทีแอบน้อยจนหลังๆก็ชินหลังๆก็พี่เวียขี้แกล้งมากแล้วก็จะชอบพูด
เอาเถอะจะว่าจะอะไรก็พูดไปจะบ่นจะอะไรก็ว่าไป
ใช่จะว่าอะไรก็ตามสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีชอบตดพี่เวีย <laughs> ชอบตดชอบเลยชอบแบบซ้อมๆใช่แต่อันนี้พี่เวียยอมรับพี่เวียเขายอมรับเขาภูมิใจมาก
หมายถึงว่าใส่ใส่เราด้วยบ้างคะ ยอมรับ ภูมิใจมาก
ภูมิใจมากเวลาเขาได้บอกใครๆว่า ฉันตดฉันเลยในกองนี่ happy
ฉันตดใส่น้องมินไปแล้วฉัน happy ฉันเรอใส่
ใช่พี่เวียเขาจะชอบแบบเหมือนซ้อมบทอยู่นะเงียบๆหน้านิ่งหน้านิ่งมากแล้วก็จะแบบอยู่ที่ก็ปุดออกมาแล้วก็จะพี่เวียอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เวียก็จะ ซ้อมบทต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะไม่แคร์
เนี่ย หน้านิ่งมากเฉยๆ
หน้านิ่งมากเขาเป็นตลกหน้านิ่งค่ะพี่เวีย
อืมแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องอายน้องหรือว่าในกองถ่าย
เออไม่เลย ภูมิใจ
ภูมิใจมากที่ได้ตดใส่
ภูมิภูมิใจมาก
เออดีนะเจ๋งนะเนี่ยพี่ว่าบอกว่าเป็น character ที่หาตัวจับได้ยากนะ
ค่ะจริงๆเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองสูงมาก
สูงมากอ่ะเรื่องอื่นนะในฐานะที่เขาแสดงละครมาก่อนอยู่ในวงการมานานกว่าเราเขามีแบบสอนเทคนิคหรือว่าบอกวิธีการหรือว่าการวางตัวในวงการบันเทิงให้เรา
ใช่ ค่ะ
ทราบบ้างหรือเปล่าคะ
เอ่อ พี่เวียเขาก็จะเป็นคนชิลๆเขาเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองสูงมาก
คือเอาตัวให้รอดก่อน
ใช่คือคือเขาจะบอกเราว่าแบบ เหมือนกับว่าชีวิตคนเรามันสั้นน่ะอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะคือจริงๆการอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยมันก็คือการเป็นตัวของเราเองแค่แค่อาจจะต้องมีมารยาทนิดนึงเวลาออกสื่อแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือตัวตนของเราก็ยังต้องคงอยู่ไว้เพราะฉะนั้นทำอะไรเนี่ยเราก็ทำด้วยใจแล้วก็มีความสุขกับการกระทำของเราเราก็จะอยู่ได้นานเพราะเราก็ไม่ต้องไม่ต้อง
อืม
ไม่ต้องแกล้งทำเป็นอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่พี่เวียก็จะเป็นตัวของตัวเองมาก
อืม มาก
มากมากพูดภาษาอีสานแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็จะแบบมากินพี่เวียบางทีก็จะชอบแกล้งอีอะไรอย่าเหม็นจังเลย
อืม เห็นแบบเฮ้ยเอาอะไรมาแต่แอบกิน
ไม่แอบอ่ะก็เขาแกล้งไงแบบอุ้ยอะไรอะเหม็นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยสักพักก็ไปหยิบข้าวเหนียวมาแล้วก็จิ้มคำเบลเลอร์เลยก็หยิบเข้าปากนี่ก็
ค่ะแก
อืม
นานแค่ไหนที่ฉันไม่มองคนอื่น นานเท่าไร ฉันฝืนใจอยู่คนเดียว แต่วันนี้ใจไม่เป็นเหมือนเคย ก็เธอ ทำใจฉันร้อนรนโปรดเธอใจ ฉัน มันทำไมถึงสั่น ทุกๆคืน ทุกๆวันเมื่อเจอหน้าเธอ ใจ ฉัน รอให้เรารักกัน ทุกๆคืนทุกๆวันใจฉันละเมอ ในวันนี้ฉันเฝ้ามองเธออยู่ ฉันไม่รู้ เธอคิดอย่างไร อยากให้เธอรักฉันบ้างได้ไหม อย่าให้ใจ ฉันได้แต่รักเธอโปรดจงรู้ว่าฉัน มีแต่เธอรักเธอ ใจมันคง ความรู้สึกจากหัวใจ ไม่รักใครอีกแล้วเท่าเธอ ใจมันคง สิ่งที่ตรงคือหัวใจ เธอมีใจ ให้ฉันบ้างหรือเปล่าโปรดเธอเธอ ให้ฉันได้รับรู้ไว้ ถ้าเธอไม่รักฉันคงไม่ไหว หัวใจ ฉันคงสลาย ใจฉัน มันทำไมถึงสั่น ทุกๆคืนทุกๆวัน ใจฉันละเมอ ถึงเธอ ใจ ฉัน มันทำไมถึงสั่น ทุกๆคืน ทุกๆวันเมื่อเจอหน้าเธอ ใจ ฉัน รอให้เรารักกัน ทุกๆคืนทุกๆวันใจฉันละเมอ ถึง เธอ ใจฉัน ใจฉัน ถึง เธอ
แต่มันเป็นเพียงใจช้ำๆที่โดนเขาทำให้เจ็บมา อ่อนกำลังลงไปช้าๆหัวใจมันล้าที่จะรักใคร แต่ถ้าเธอจะยอมรับไว้ก็มีทั้งใจให้เธอ
ซื่อบริสุทธิ์ด้วย
หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ขโมยจูบในฉากนี้ของปิ่นอนงค์ มินพีชยาถึงกับเหวอลืมบทกลางอากาศซะดื้อๆผ่านไปแล้ว สามสี่ เทคก็ยังออกอาการเขินไม่เลิก งานนี้เลยเจอทีมงานเอ่ยปากแซวเพราะผ่านฉากจูจุ๊บมาแล้วไม่รู้กี่ครั้ง แต่ไม่เคยเห็นมินเป็นอย่างนี้มาก่อนเลย
ไม่น่าหรอกเลยอะ
ใจร้ายก่อนดิ
ขอโทษเฮ้ยไม่ได้จริงอ่ะ โอ้มัน มันเขินอ่ะ
พูด พูดอีกก็โดนอีก เออปิ่นอยากโดนจูบหรือเปล่า บอกคุณใหญ่มาเดี๋ยวนี้นะ มินมันจำบทไม่ได้ พอเวลาแบบ มันตกใจเวลาโดนจูบแบบแรงๆอะไรเงี้ย
อืม
เออเออ
ในความจริง
อยากจะมีใครสักคนหนึ่งคุยๆอะไรเงี้ยก็มีครับมีมีมี
แล้วสาวคนนั้นจะน้อยใจไหมคะพี่เวียร์พูดขนาดนี้
แหมผมก็พูดไปเรื่อยครับอย่าอย่ามาสนใจผมเลยครับอืม
เป็นสาวหมวยหรือเปล่าคะพี่เวียร์
ก็ไม่หมวยมากครับมินหมวยไหม ฮะ มินไม่เคยเห็นครับ
แสดงว่าเคยพามากองแล้ว
โอ้ยพูดไปเรื่อย ครับต่อต่อ
เออเป็นไงคะกับคนนี้
เสียอะไร ก็ดีครับก็คุยคุยกันเพิ่งเริ่มคุยกันครับแต่ว่าก็ ก็ดีครับก็ดีก็ถือว่ามีโอกาสได้เปิดใจบ้างได้คุยกับกับคนอื่นบ้างอะไรเงี้ยผมว่าก็ ก็ดี
ทีนี้ยังคงจะ
ของเธอนั้นมีใคร รู้ไหมว่าฉันก็หวั่นไหว ก็ภายในหัวใจของฉันมีแต่เธอนะคนดี
ในความจริงฉันไม่อาจรู้เลย แม้ว่าเธอนั้นไม่รู้จักฉันสักหน่อย แต่ฉันก็แอบชอบเธอไม่ใช่น้อยหัวใจฉันยังเฝ้า รอและเฝ้า คอยเฝ้าคอยให้เธอหันมา บอกกับฉันสักนิดได้ไหมว่าเธอก็คิดอยู่หน่อยๆว่าเธอก็แอบชอบฉันไม่ใช่น้อยให้ใจฉันได้ชื่นชม เมื่อเฝ้า คอยเฝ้าคอยให้เธอหันมามองฉัน
เป็นคนน่ารักแล้วก็สุขุม
เดี๋ยวเดี๋ยวอันอันนี้ไม่ต้องพูด
อ๋อเหรอ
โอเคห้าสี่สามพี่เวียเป็นคนน่ารักแล้วก็สุขุมมากค่ะโอเคนะโอเคนะ
อ่ะทำไมคนไง
อ๋อเป็นคนน่ารักแล้วก็ใจดี
ห้าสี่สามสองมีเป็นคนน่ารักแล้วก็ใจดีมาก
ในความจริงฉันไม่อาจรู้เลย แม้ว่าเธอนั้นไม่รู้จักฉันสักหน่อย แต่ฉันก็แอบชอบเธอไม่ใช่น้อยหัวใจฉันยัง บอกกับฉันสักนิดได้ไหมว่าเธอก็คิดอยู่หน่อยๆว่าเธอก็แอบชอบฉันไม่ใช่น้อยให้ใจฉันได้ชื่นช่ำเมื่อเฝ้า คอยเฝ้าคอยให้เธอหันมามองฉันสักที
ไม่รู้ตอนนี้เธออยู่ไหน ไม่รู้